แบบไหนที่เหมาะกับการเป็นนักขายต้องมี ห้า ลักษณะสำคัญนะห้าลักษณะสำคัญ ลักษณะที่ หนึ่ง ต้องเป็นคนมี success mindset ก่อน เพราะ mindset เป็นเรื่องสำคัญที่สุด เวลาพูดถึง success mindset เนี่ยเราจะพูดถึง mindset แบบ growth mindset แบบเติบโตได้นะคนที่คิดถึงการไปต่อได้กับ สอง คือ mindset แบบเป็นคนเปิดหมายถึงเปิดรับเปิดรับสิ่งใหม่ๆ เปิดรับการเรียนรู้ใหม่ๆ แล้วก็ mindset ตัวที่ สาม คือ mindset แบบส่งเสริม mindset แบบ support ตัวเองอ่ะมันเหมือนเป็นคนที่เชียร์ตัวเองได้ เป็นกองเชียร์ตัวเองได้ ไม่ใช่เจออะไรเหี่ยวๆ แล้วหดหู่ไปทั้งวันก็ต้องเป็น mindset แบบนี้ แล้ว mindset ที่ สี่ ของ success mindset เป็น mindset แบบเป็นคนที่มีมุมมองมองหาช่อง ถ้าเป็นกองหน้าคือมองหาช่องในการยิงประตู แต่ mindset ของนักขายคือมองหาช่องในการเจาะตลาดใหม่ๆนะนี่คือคุณสมบัติที่หนึ่งเลย คุณสมบัติที่สองจะต้องเป็นคนที่เรียนรู้ตลอดชีวิต เพราะว่านักขายจะเป็นกองหน้าที่อยู่กับการเปลี่ยนแปลงมากที่สุด เพราะเขาอยู่ในตลาดอยู่กับลูกค้า อยู่กับพฤติกรรมลูกค้าที่มันเปลี่ยนแปลง ดังนั้นจึงจำเป็นต้องเรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มลูกค้า พฤติกรรมลูกค้า ข้อมูลการแข่งขันนะเรื่องของสินค้า เรื่องของเครื่องมือเทคโนโลยีใหม่ๆ เรื่องทักษะการนำเสนอต่างๆเนี่ยต้องอัปเดตเป็นชุดๆเลย พวกนี้อยู่นิ่งไม่ได้ ทักษะที่สามเนี่ยเป็นทักษะที่เรียกว่าต้องเป็นคนที่เป็นทั้ง human oriented แล้วก็ result oriented หมายถึงว่านักขายเนี่ยต้องเข้ากับผู้คนได้ ในขณะที่เข้ากับผู้คนได้เนี่ยต้องสร้างผลงานได้ด้วยนะซึ่งคนสองประเภทนี้มันจะมาอยู่ในคนเดียวกันค่อนข้างยากอยู่ ดังนั้นนักขายจึงต้องเน้นในเรื่องการพัฒนาและก้าวผ่านให้ได้ เพราะ human oriented จะแบบเห็นอกเห็นใจผู้คนนะ จะ entertain กับผู้คนได้ดี แต่ result oriented เป็นพวกที่มุ่งเอาผลงานให้ได้อย่างเดียว บางครั้ง result มากเกินไปอาจจะลืมใส่ใจผู้คน จะให้ตัวเองได้อย่างเดียว เราจึงต้อง balance สองอย่าง ทั้งใส่ใจลูกค้าแล้วก็ให้เราได้ผลลัพธ์ด้วยนะเป็นสิ่งสำคัญที่จะต้องดูแล ข้อที่ สี่ เป็นเรื่องของการที่นักขายจะต้องฟื้นฟูพลังตัวเองได้เร็ว แล้วก็มีความยืดหยุ่นด้วยนะฟื้นฟูพลังได้รวดเร็วมันสำคัญยังไง เพราะว่านักขายจะต้องไปเจอกับคำปฏิเสธคำโต้แย้งต่างๆ ซึ่งเป็นปกติและมีคนเข้ามาแข่งขันเยอะด้วย ดังนั้นมันจึงมีหลายโอกาสที่นักขายจะผิดหวังปิดการขายไม่ได้ ก็ต้องฟื้นฟูตัวเองกลับมาพัฒนาฝีมือ ปรับมุมมอง แล้วกลับเข้าไปเล่นใหม่อีกครั้งหนึ่ง ในขณะที่การที่เราจะสามารถปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตนเองได้เนี่ยเราจะต้องเป็นคนมีความยืดหยุ่น ถ้าเราแข็งโป๊กนี่เราจะปรับอะไรไม่ได้เลย ก็ทำให้ เราจะอยู่กับ comfort zone ลักษณะเดิมของตัวเองนานไปจนสร้างผลลัพธ์ไม่ได้ ข้อสุดท้ายนักขายที่ดีจะต้องมีการทำงานที่เป็นทีมเวิร์กได้ ไม่ใช่ว่าเราจะเด่นอยู่คนเดียว เข้ากับใครไม่ได้เลยคำว่าเข้ากับใครได้บ้าง ตั้งแต่ฝ่ายงานทีมขายของตัวเอง warehouse จัดส่งสินค้าต่างๆ นักขายจะต้องเชื่อมโยงประสานได้ นอกจากทำงานเป็นทีมขององค์กรแล้วเนี่ยยังต้องทำงานเป็นทีมกับลูกค้า ซึ่งทำงานเป็นทีมกับลูกค้าในที่นี้หมายถึงว่าจะต้องเป็นคนกลางที่ balance ความเข้าใจระหว่างลูกค้ากับบริษัทนะนักขายบางคนพอลูกค้าด่าบริษัทเราก็สมทบไปด้วยเราก็ได้จังหวะซ้ำเพราะอยากให้ลูกค้าชอบเรานะเราก็เอ้ยซ้ำเลยซ้ำเลยนะถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยภาพลักษณ์องค์กรจะไม่ได้ถูกชี้แจงแก้ไข ลูกค้าก็จะเข้าใจผิดองค์กรเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น นักขายที่ดีจึงต้องเป็นคนกลางที่ถ้าลูกค้าเข้าใจผิด นักขายต้องปกป้องชี้แจง นั่นหมายถึงว่านักขายที่ดีเนี่ยเราจะไม่มองว่าลูกค้าเป็นแค่ลูกค้า เราจะมองว่าลูกค้าเป็น partner ขององค์กรและของตัวเราด้วย ถ้าเราเข้าใจสิ่งนี้เนี่ยทุกสิ่งก็จะปรับจูนไปมาจนกระทั่ง มันสมความต้องการของทุกฝ่ายเรียกว่า win-win situation องค์กรและตัวเราก็จะไปได้ยั่งยืน